มื้อนี้มาม้างเฮือนเศรษฐีนี่เด้ ราคา1,800,000 ดอลลาร์ 1,800,000 ดอลลาร์คานาเดียน สบายดี FC ของ Savang Channel ทุกๆท่าน สวัสดีครับผม มื้อนี้มาม้างเฮือนเศรษฐีนี่เด้ ราคา1,800,000 ดอลลาร์ ว้าโถ เบิ่งเถิง เอา เฮามาติดตามว่าสิเป็นจังได๋ เฮ็ดคลิปม้างพื้นออก สิใส่เซรามิกอยู่เฮือนครัวกับทางย่างเข้า อ่ะ มาตามมาดูกันว่าสิเป็นจังได๋ บ้านราคา1,800,000 ดอลลาร์คานาเดียน สบายดี FC ของ Savang Channel ทุกท่าน สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลิปม้างเฮือนเศรษฐีเด้ เฮือนหลังนี้ ราคา1,800,000 ซั่น ป๊าด พี่น้อง มาเบิ่งทางในมันสิเป็นจังได๋ พากันมาม้าง ม้างพื้นออกแล้วเขาสิใส่เซรามิก แต่ว่าเฮามาม้างซื่อๆ เบิ่งพุ้นพี่น้อง การาก็บักใหญ่ ให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง สิเห็นบ่ 1,800,000 ว่าซั่น ป๊าด ต้องเป็นเฮือนคนพวกอิสราเอลเด้ เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ เอา ค่อยมาเบิ่งทางในว่าเฮาม้างพื้นออก แล้วก็ใส่ เพิ่นสิใส่เซรามิก จะค่อยมาติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋เนาะ บ้านราคาล้าน
สะออนเนาะพี่น้องเนาะ บ้านราคา1,800,000 เหรียญคานาเดียน ตั้งแต่ข้อยมาฮอดแคนาดานี่ก็ ห้วย สิฮอด 30 ปีแล้ว หาก็เห็นบ้านหลังนี้ราคา1,800,000 เหรียญแคนาเดียน ป๊าด พี่น้อง สามชั้น พอดีเฮาได้รับจ็อบมา เพิ่นมาม้างพื้น เพิ่นสิใส่เซรามิก เฮาก็เลยว่าได้ถือโอกาสถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง เฮาสิขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางเทิงว่าเฮาม้างแล้ว แล้วมันสิเป็นจังได๋ แล้วหลังจากเฮาม้างแล้ว เฮาก็สิมาเอาเซรามิกนี่ขึ้นไป เซรามิกนี่แผ่นใหญ่พี่น้อง เพิ่นใส่ 24 คูณ 24 โอเค เอาตามมาเบิ่ง เฮาสิพาไปเบิ่งข้างในตอนเฮาม้าง เอาตามมาเลย เมื่อวานนี้มีทีมงานชุดหนึ่งเขาเจ้ามาม้างก่อน ม้าง เขาเจ้าทุบเซรามิกมีหยังแล้วเบิด ออกเบิด ก็เบิดมื้อหนึ่งพุ้นนะ ทีมงานเขาเจ้าประมาณสามคนว่า <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเอาพลายวูดออก งัดพลายวูดออกแล้วก็คลีนดีๆ แล้วเพิ่นก็สิใส่เซรามิกตัวนี้แหละนี่ มื้อนี้แปลว่าเฮามาม้างเอาพลายวูดออกสามคนนี่เด้ แกะพลายวูดไปนำแล้ว ม้างไปได้หลายเติบละนี่ เฮาก็ถ่ายเทื่อละน้อยหมดนี่ พุ้นน่ะ มันโดก มันเปื่อยน้ำเข้า วันนั้นเฮาม้างตัวนี้ออกแล้ว เฮาก็สิไปซื้อเอาตัวใหม่มาใส่ เอาตัวแองก้าบ่มาใส่เพิ่น แล้วเพิ่นก็จะปูเซรามิกเนาะ ตอนนี้เฮาม้างยังบ่แล้ว เดี๋ยวเฮาม้าง เฮาคลีน เฮาก็ต้องเก็บออกเบิดพุ้นละ ไปตอนนี้เฮาตอนยามไปกินข้าวที่บ่อนนี้ บ่อนนี้ เบรก พากันไปซอกกินข้าวก่อน ก็สิกลับมาต่อ
ไป
เด้
ไปกินข้าว
กินข้าวมาแล้ว
กลับมาต่อ
แบบว่าสามคน
แมคโดนัล
เฮาเป็นฝ่ายถ่ายได้เฮ็ดเด้
สบายเดิน
<laughs> เฮ็ดไปนำถ่ายไปนำถ่ายไปเบิ่ง นี่บ้านเขาเจ้าได้เอาผ้าโพกไว้ย่านขี้ฝุ่นถูกเฮือนเขาเจ้านะเนาะ
เข้ากินน้ำก่อนมาม่างต่อบัด มั่ง
ห้อยบ้านราคาเป็นล้านเฮาบ่อยากให้บ้านเขาเจ้าเปื้อนแน่นอน
บ่เร็วแล้ว
นี่ นั่นหัวหน้าเขากำลังตัดอยู่เลาะๆแถมเมิบเขาเจ้าบ่ม้างในเมิบเขาเจ้ามีแต่เฮาม้างเอา แผ่นพายวูดออกแล้วเฮาก็คลีนดีๆแล้วเฮาก็สิเอาตัวใหม่มาใส่ <coughs> เพราะวันนี้เฮาทางหน้าทางย่างเนี่ยเฮาก็ม้างออกม้างกันแล้วหมดแล้วนี่ยังแต่ตัดเลาะๆหิมซื่อๆเลาะข้างบนตู้มันหยังที่ว่ามันซิกแซก เพราะเฮาไม้เขาปูไปก่อนแล้วมันม้างบ่ได้เลย มันต้องได้เอาเลื่อยตัดซะก่อนแล้วก็ม้างซอกทีละน้อยละน้อย FC ไอ้พุ่น ใกล้สิแล้วแล้วนี่คันแล้วแล้วเฮาก็ ไปซื้อพายวูดมาใส่ พายวูดมาใส่ยิงแล้วเพิ่นก็สิ ใส่เซรามิกแต่เฮาบ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นดอกเฮาก็ มามีแต่มื้อเพิ่นเอิ้นว่างมื้อวันเสาร์ซื่อๆเนาะเฮามาก็เลย ทีนี้ตอนนี้เฮาก็ เซาะ ขี้หินขี้หยังออกเบิดแล้วแล้วเฮาก็คลีนให้มันแปลนแล้วเฮาก็จังค่อยสิใส่อัน ซื้อพายวูดตัวใหม่มาใส่เนาะ
แต่ทางเข้ามาหน่อยนึง
ตอนนี้ก็นี่ทางย่างตัวนี้นะทางย่างเข้ามาแต่ประตูพุ่นปาดสะอ่อนบ้านเขาเจ้าพี่น้องบ่กล้าถ่ายเลยแต่เขาเจ้าใจดีเขาเจ้าให้ถ่ายก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง เจ้าของบ้านเป็นคนอิสราเอล เขาเจ้าว่าถ่ายแม่เฮาก็เลยถ่ายให้เบิ่งสะอ่อน เขาเจ้าแกะอันนี้มันบนเฮือนครัวเขาเจ้าอันนี้นะ บนเฮือนครัวบนอย่างเขามาม้างแล้วคนที่ใส่เซรามิก นี่
เข้ามาแล้วครับ
คนหัวหน้าเนี่ยสามคนเท่านี้ละบุกกันอยู่นี่แต่พวกนี้มาเมื่อวานนี้เขาเจ้าก็มาแล้วเขาวานนี่คนไปเฮ็ดเวียกนี่บ่ได้มามีแต่มาซอยเขาเจ้ามื้อนี้
แต่งเรียบร้อยแล้ว เซรามิก
มาซอยเขาเจ้ามื้อนึง ก็เลยว่าถือโอกาสถ่ายรูปพร้อม <laughs> ซ้ำก็ว่า มาถ่ายรูปกับเขาเจ้าหั่นน่ะเฮ็ดไปนำถ่ายไปนำ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วเด้นี่ไปกินข้าวเข้ามาแล้วเนาะนี่ ก็สิไปซื้อไม้พายวูดมาใส่อันนี้ แล้วก็ขนพายวูดลงมาจักหน่อยหนึ่งพายวูดมาใส่แล้วก็สิได้ยิงแล้วนี่ อันนี้หัวหน้าตัดก็สิแล้วเลยเนี่ยตัดเลาะเลาะเลาะอันนั้นแล้วแล้วเราก็ ขีดเกียงดิบ พายวูดมาใส่แล้วก็ยิงแล้วกันแล้วบัดนี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้ว
ใครก็อยากได้เงินคือกันเลยใครคือบ่อยากได้เงิน
ตัดเสียงก็อยากดังเพราะว่าเพิ่นตัดอยู่เลาะอันนั้นเด้
เจหมอลำเราบ่อยากได้เงินนะหมู่
เสียงมันดังน้อยหนึงเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นตัดตาตาดอยู่ก็สร้างเอา ได้เอาผ้ายางโพกไว้เบิด เด้ บัดนี้ นี่ยังน้อยเดียวนี่ เจนั่นก็แล้วแล้ว ใกล้สิซ้ำละ บุกกันสามอ้ายน้อง สามนามสกุลนี่ โอ้ พวกนี้มามื้อวานนี่ เขาเจ้ามาสี่คนติ สามหรือสี่ พวกเราบ่ได้มานำเขาเจ้าเลย เฮามามื้อนี้ มามื้อนี้แม่นมาเอาอันน่ะ พลายวูดออก แล้วก็สิเอาพลายวูดใส่มื้อนี้ มื้อวานนี่เขาเจ้าทุบเอาเซรามิกออก เฮาบ่มาวานนี้ <laughs> คาเวียกวานนี้บ่ได้มา อันนี้ตอนนี้เพิ่นแล้วเบิดแล้วเด้ ตัดนี่ซ้ำหมดแล้ว เฮาก็สิเอาไปขนพลายวูดขึ้นมาแล้วบัดนี้ เอามาเบิ่งเอาพลายวูดขึ้นมาใส่บัดนี้ นี่ เฮาไปซื้อพลายวูดมาใส่ เตรียมสิใส่แล้วนี่ 12 แผ่นเด้พุ่น ยิงกับหัวหน้าแล้วมื้อนี้ ใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่นี่แหละ ยิงพลายวูดใส่ตัวนี้แล้ว แล้วก็คีนเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานให้เขาเจ้า แล้วเฮาก็ขนเซรามิกขึ้นมาไว้ทางเทิงให้เขาเจ้า แล้วก็สิเมือซั่นแหละ มันไวดอกอันนี้ เฮาคีนแล้วยิงซื่อๆ นี่ หัวหน้าเป็นผู้ตัดใส่ ข้อยเป็นผู้ยิงไปนำ ยิงซอยกันไปนำ ยิงตึ้มตั้มตึ้มตั้ม บ่เดียวนั้นมันก็แล้วแหละ บ่ได้ยาก ซอยกันไป ซื้อมา 12 แผ่น ไม้พลายวูด 12 นี่เฮายิงไปนำ อันนี้เฮาก็เบิ่ง ได้ยิงถี่ได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ้านเศรษฐีเด้ <laughs> คันยิงห่างย่านเขาเจ้าเว้า เขาเจ้าก็ยืนเบิ่งอยู่ เด้ บ่อนนี้ก็ยิงแล้วมาแล้วนะ เพิ่นเป็นผู้ตัด เฮาเป็นผู้ยิง หัวหน้าเป็นผู้ตัดเด้ แทกตัด เฮาก็ยิงนำก้นเพิ่นนะ บุกกัน คันแล้วแล้วก็สิคีนเก็บเครื่องมือนี่ แล้วก็ โอ้ ยังทางย่างเด้ ยังหน่อยหนึ่งจังหน่อย สิออกไปกินข้าวแล้วก็กลับมาต่อแล้วนี่นะ ตัวนี้ก็แม่น บุบนี่ ตัวเฮาคีนออกกันหมดทางล่าง ตัวนั้น มันมีพลายวูดสองสามชั้นพุ้นน่ะ เฮาออกชั้นหนึ่งละ เอามาชั้นใหม่มาใส่บัดนี้ เด้ บัดนี้เฮาก็เรียบร้อยนี่ แล้วเบิดละพี่น้องเอ้ย เฮาบัดนี้เฮาใส่พลายวูดตั้งแต่ทางย่างไปจนมาฮอดพู้น ทางออกหลังบ้าน กายเฮือนครัวออกไปเรียบร้อยนี่ ก็มีเท่านี้ละ คลิปนี้เฮาใส่ละเรียบร้อย มีแต่มื้ออื่นหัวหน้าเพิ่นสิมาใส่เซรามิก เขาบ่ได้มาดอกมื้ออื่น เพราะเฮาสิไปเฮ็ดงานเฮา เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบอกขอบใจนำ FC ของ Savang Channel ที่ว่าติดตามชมมาตลอดเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี โชคดีทุกท่านเนาะ พบกันในคลิปใหม่ เฮาสิมีหยังลงให้เบิ่งต่อไปเนาะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่กับคลิปหน้า